จ้า ครบหมู่เลยจ้า ทั้งหมี่ ทั้งน้ำอ้อย ทั้งส้มตำ ไอ้ตำเจนะจ้า ไอ้สลัดบ่ บ้านเฮาสลัดแก้วบ่ ตาลูกเมนะจ้า ห่อหมก ห่อหมกนะคะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ สารปลอดสารจ้า ปลูกเองกินเอง เสียทีแต่ได้ไม่มีที่แหละ เช่าเขาอยู่ เช่าเขากิน เช่าเขาทำมันก็แพงนะคะ กล้วย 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 ขออะไรก็ทำชีวิตง่ายๆ ก็กล้วยค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะ ปลูกเอง ตำเอง กินเอง บ่นเอง อร่อยเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร อันนี้ก็ปลูกเอง กินเอง ปลอดสารนะคะ ตาลูเมนะ บ้านเราเรียกสลัดอะไรอะ สลัดแก้วเหรอ หรืออะไร ตัวดำแต่ใจไม่ดำ ตัวแก่แต่ใจไม่แก่ <laughs> สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำข่อย มาเด้อ มาเด้อ ค่ะ มาเด้อค่ะ ปลูกเอง ตำเอง กินเอง บ่นเอง อร่อยเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร อันนี้ก็ปลูกเอง กินเอง ปลอดสารนะคะ ตาลูเมนะ บ้านเราเรียกสลัดอะไรอะ สลัดแก้วเหรอ หรืออะไร ตัวดำแต่ใจไม่ดำ ตัวแก่แต่ใจไม่แก่ <laughs> สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำข่อย มาเด้อ มาเด้อ สารปลอดสารจ้า ปลูกเองกินเอง เสียทีแต่ได้ไม่มีที่แหละ เช่าเขาอยู่ เช่าเขากิน เช่าเขาทำมันก็แพงนะคะ กล้วย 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 ขออะไรก็ทำชีวิตง่ายๆ ก็กล้วยค่ะ จ้า มาเด้อจ้า ปลูกเอง กินเอง ตำเอง ปลูกเอง มะขามก็ไปเก็บมาเองนะคะ แต่มะขามนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดจะกินนำข่อย ข่อยผู้เดียวก็กินจั่งซี้ละค่ะ กินเมี่ยงนะคะ เมี่ยงไทยนะคะ เอาจั่งใดล่ะพี่น้อง มันคนผู้เดียวเนาะ มือเดียว มือเดียว ตีนเดียว ห่อเลยทีนี้ กินเมี่ยงมาเด้อ กินส้มตำ ลองดู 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 ถ้าอยากรู้ดีก็ต้องลองดู มีฮอดบักถั่ว ปลูกเอง มะละกอก็ปลูกเองเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ลองดู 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 ถ้าอยากรู้ดีก็ต้องลองดู โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้องจ้า มานะคะ มานะคะ โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่ค่ะ มาเด้อค่ะ ปลูกเองตำเองกินเองบ่นเองอร่อยเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร อันนี้ก็ปลูกเองกินเองปลอดสารนะคะ ตาลูเมนะบ้านเราเรียกสลัดอะไรอะสลัดแก้วเหรอหรืออะไร ตัวดำแต่ใจไม่ดำตัวแก่แต่ใจไม่แก่ <laughs> สวัสดีจ้า มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำข่อยมาเด้อมาเด้อ